จวนหลิว ทำไมจู่ๆป่วยหนักขนาดนี้ นายหญิงหลิว เจ้าทำอะไร ข้าขอร้องแทนนายหญิง อยากให้ข้าช่วยหลินเวย นายหญิงอยู่ มันไม่ง่ายหรอก ตอนนั้นฝ่าบาทสัญญาจะไม่ประหารคนบริสุทธิ์ แต่ว่าบรรดาแม่ทัพติดตามหลิวหยวน ฝ่าบาทไม่ปล่อยให้รอดเลย แม้แต่คนเดียว ต่างรู้ว่ากบฏครั้งนั้นเป็นเพียงละครตบตา แต่ว่าเรื่องบานปลายขนาดนั้นฝ่าบาทก็คงนิ่งเฉยไม่ได้ ข้าคิดว่าฝ่าบาทจะเริ่มคิดบัญชีแล้ว เกรงว่าหลินเว่ยก็คง ท่านเข้าใจผิดแล้วนายหญิงต้องการใช้ชีวิตของตัวเองแลกกับชีวิตของคุณหนู โดยทำตามความต้องการของฝ่าบาทเพื่อช่วยคุณหนู เลวไหล พวกเราช่วยนางไม่ได้ก็ให้นางหนีไปจากที่นี่ บอกให้นางเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนแซ่และอย่ากลับมาที่นี่อีก คงทำไม่ได้หรอก เพราะนางอยู่กับองค์ชายสามและกำลังถูกฝ่าบาทจับตา อำนาจองค์ชายสามและชาติกำเนิดของคุณหนูฝ่าบาทต้องไม่ยอมปล่อยพวกเขาไปแน่ ที่ว่าการ ดึกมากแล้วระวังสายตาจะเสียวนะ ที่ปรึกษาจี้มีธุระหรือ คดีเย่หยวนเหลียงมีความคืบหน้าแล้ว ไม่ทราบว่าท่านจะปล่อยตัวจี้สิงได้แล้วหรือ คดีนั้นมีความคืบหน้าอย่างไร จี้สิงคือใคร เจ้าไม่รู้จริงเหรอ เฮ้ยช่างจี้สิงคือพ่อค้าที่พบศพของเย่หยวนเหลียง คือผู้ต้องสงสัยที่เจ้าบอกกับใต้เท้าซุน แต่ว่าคำให้การของอาจารย์จงที่บอกกับใต้เท้าหลงวันนี้คือจี้สิงไม่ได้อยู่ที่โรงเตี๊ยมในขณะที่เกิดเหตุ จงจื้อวี่กับหลงหลิง ไม่สิสำคัญคือวันนี้หลงหลิงเจอกับจงจื้อวี่เหรอ ใช่แล้วอาจารย์จงพบกับจี้สิงที่ท่าเรือเข้าโดยบังเอิญ เลยมาบอกเรื่องนี้กับใต้เท้าหลง หลงเหลิงอยู่ไหน เห็นว่าออกไปกับอาจารย์จงหลังจากที่ทั้งสองคุยกันเสร็จ
เจินจู เห็นได้ชัดว่าจงจื้อวี่ผิดปกติ หลงหลิงออกไปกับเขาต้องมีอันตรายแน่ หลงหลิงล่ะเขาไปไหนกับจงจื้อวี่
ก้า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 
แสดงเป็นจี้จงวี่แสดงเป็น
หลงหลิง
เริ่มโหมดการแสดงว่าไงนะ เจินจู เจ้าหมายความว่า จี้จงวี่กับ หลงหลิงหลงรักกันเหรอ ฮะ หลงหลิงเป็นเกย์ หลงหลิงอยู่ไหน บอกไว้ก่อนหลงหลิงไม่มีทางชอบเจ้า เจอตัวหลงหลิงแล้ว
ซอยเล็กๆ ทำได้ดีมากเก่งมาก
หลงหลิง ข้ามีเรื่องอยากถามท่าน ข้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
เจ้าเพ้อเจ้ออะไรอยู่ ไม่สบายหรือ
เจินจูบอกว่าเจ้าไปตรวจสอบ จี้จงวี่เคยไปบ้านเขาแล้วก็นัดพบเขาตามลำพัง แถมยังแอบมองเขา
ฮะ
เมื่อก่อนท่านไม่ยอมให้ข้าใส่ที่รัดหน้าอก แต่ทำไมหลังๆ ถึงไม่สนใจแล้วล่ะ
เจ้าอยากพูดอะไรกันแน่
ข้าหมายความว่าตอนที่ท่านอยู่กับข้าแม้เพียงสักนิด ท่านเคยคิดหรือไม่ว่า ถ้าข้าเป็นผู้ชายก็คงดี